ชาดกเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสแก่พุทธบริษัทเพื่อยกเป็นอุทาหรณ์สอนธรรม ในแต่ละชาดกมีเรื่องราวที่สนุกพร้อมแทรกคติสอนใจ เพราะฉะนั้นการศึกษาชาดกจึงได้ทั้งคติสอนใจและความเพลิดเพลินใจไปพร้อมกันด้วย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง ตรัสให้โอวาทว่า ภิกษุธรรมดาสมณะเมื่อมาถึงเสนาสนะเป็นที่สบายแล้ว ก็ไม่ควรโลภในอาหาร ยินดีตามมีตามได้ ปฏิบัติสมณธรรม โบราณบัณฑิตแม้เป็นสัตว์ดิรัจฉาน กินผลแห้งของต้นไม้ที่ตนอยู่อาศัย มีความสันโดษไม่ทำลายมิตรธรรมหนีไปที่อื่นเลย แล้วได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ป่าไม้มะเดื่อแห่งหนึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีนกแขกเต้าหลายแสนตัว ต่อมาในฤดูแล้ง ผลมะเดื่อได้หมดลง นกแขกเต้าทั้งหลายได้พากันบินหนีไปหากินณที่อื่น ยังคงเหลือแต่พญานกแขกเต้าตัวหนึ่งเท่านั้น พญานกแขกเต้าเป็นผู้มักน้อยสันโดษไม่หนีไปที่อื่น เมื่อผลมะเดื่อหมดลงก็กินหน่อ ใบ เปลือก และกินสะเก็ดของต้นมะเดื่อตามลำดับ โดยไม่คิดหนีไปไหน เป็นเหตุให้บัลลังก์ของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน เพื่อทดสอบจิตใจของพญานกแขกเต้า ท้าวเธอจึงบันดาลให้ต้นมะเดื่อที่นกแขกเต้าอาศัยอยู่นั้น ตายและแห้งลง มีลำต้นแตกเป็นช่องน้อยใหญ่ เวลาลมพัดจะมีเสียงดัง มีผงไม้ไหลออกมาตามช่องที่แตกนั้น นกแขกเต้าก็ไม่หนีไปไหน ก็ยังกินผงไม้ไหลออกมาตามช่องที่แตกนั้นแหละเป็นอาหาร จนสุดท้ายต้นไม้นั้นเหลือแต่ตอ พญานกแขกเต้าก็ไม่หนีไปไหน ยังคงจับอยู่ที่ตอไม้นั้น เมื่อท้าวสักกะทราบว่าพญานกแขกเต้ามีความมักน้อยสันโดษจริงๆ จึงแปลงร่างเป็นพญาหงส์มีนางสุชาดาเป็นนางหงส์ติดตามไปด้วย บินไปจับที่ตอมะเดื่อใกล้พญานกแขกเต้าแล้วเจรจาว่า นกแขกเต้าผู้มีจงอยปากสีแดง ท่านควรไปที่อื่นได้แล้ว อย่ามาตายที่ตรงนี้เลย ท่านมาเยื่อใยอะไรกับต้นไม้แห้งนี้ ต้นไม้อื่นมีถมเทไป พระยานกแขกเต้าร้องตอบ ท่านพญาหงส์ใครเป็นเพื่อนในยามทุกข์ยาก ผู้นั้นเป็นสัตบุรุษ ย่อมไม่ทอดทิ้งเพื่อนผู้มีทรัพย์และไร้ทรัพย์ ต้นไม้นี้เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติของเรา เราเพียงต้องการมีชีวิตอยู่เท่านั้น จึงไม่อาจทิ้งต้นไม้นี้ไปได้ เพราะเหตุเพียงไม่มีผล นี่ไม่ยุติธรรมเลย พญาหงส์พอได้ฟังก็ยินดีและสรรเสริญว่า นกแขกเต้าความเป็นเพื่อนไมตรีสนิทสนมคุ้นเคยกับต้นไม้ท่านทำไว้ดีแล้วขอสรรเสริญท่าน เราจะให้พรแก่ท่านท่านจงเลือกพรตามความประสงค์เถิด พระยานกแขกเต้าขอพรว่า ท่านพญาหงส์เราขอเพียงให้ต้นไม้นี้มีชีวิตมีผลหวานอร่อยเหมือนเดิมเท่านั้นก็พอ พญาหงส์จึงพูดว่า นกแขกเต้าขอท่านจงอยู่กับต้นมะเดื่อที่สมบูรณ์พร้อมไปตลอดเถิด ว่าแล้วก็คืนร่างเป็นท้าวสักกะเหมือนเดิมแสดงอานุภาพทำให้ต้นมะเดื่อนั้นสมบูรณ์พร้อมทั้งใบและผลยืนต้นอย่างสง่างามเหมือนเดิม พญานกแขกเต้าเห็นเช่นนั้นจึงสรรเสริญท้าวสักกะว่า ท้าวสักกะขอพระองค์พร้อมด้วยคณาญาติมีความสุขเหมือนข้าพระองค์มีความสุขเพราะได้เห็นต้นผลิตผลในวันนี้ด้วยเถิด ท้าวสักกะครั้นประทานพรให้นกแขกเต้าได้สมประสงค์แล้วพร้อมนางสุชาดาก็กลับคืนวิมานของตนตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้และเพื่อนที่ดีไม่ละทิ้งเพื่อนไปในยามทุกข์ยาก โปรดติดตามนิทานชาดกได้ใหม่ในครั้งหน้า